จะประเมินราคาให้คุณก่อนว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าคุณพอใจเราค่อยหลอมนะครับเดี๋ยวเรามาดูวงนี้วงนี้เมื่อกี้ได้ยินว่าไม่ใช่ทอง
ครับ ใช่
ไม่ใช่ทอง
ไปมาสองร้านแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเช็คดูก่อนว่าใช่ทองหรือเปล่าครับแต่ที่สำคัญผมได้ยินแว่วว่า สองพัน เส้นนี้ สองพัน
สองพันสามพัน
เชียงราย สองพันสามร้อย โอ้โหหลับหูหลับตาให้ไว้ไงครับถ้าสร้อยเงินก็น่าจะได้อยู่ครับผมเช็คแล้วเป็นนาคที่เหลือเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันสักหน่อยครับแล้วจะขายได้เท่าไหร่ขอบคุณ
ประมาณ
เอฟ ซี จากเชียงรายนะครับที่ยอมให้ออกหน้าครับ
คุณผู้ชมคะมีหนุ่มคนหนึ่งค่ะก็เขามีเข็มขัดนาคอยู่คุณผู้ชมค่ะไม่รู้จะทำยังไงละ ขายที่ไหนก็ไม่ได้ราคาตัดสินใจเดินทางกว่าเจ็ดร้อยกิโลจากเชียงรายเนี่ยมาแถวสุพรรณมาตามหาร้านหลอมทองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่เชียงรายไม่รู้ร้านไหนนะคะกดราคาหนักมากให้อยู่ สองพัน กว่าบาทเองไปเจอร้านนี้ปรากฏว่าชุบชีวิตค่ะเขาอัดราคาถึงหลักแสนเลยคุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจค่ะหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งก็คือ TikTok ชื่อว่าคุณไทยมาวินช่างบ้านๆซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการหลอมทองแล้วก็เป็นร้านที่รับหลอมอะไรแบบนี้แหละค่ะได้มีการออกมาโพสต์คลิปที่ต้องบอกว่ามีลูกค้ารายหนึ่งเป็นผู้ชายนี่แหละค่ะเขาเอาเข็มขัดนาคแล้วก็แหวนเอามาให้ประเมินราคาหน่อยหลังจากที่ตัดสินใจแบบโอ้โห แถวบ้านเนี่ยไม่ได้แล้วอ่ะ สองพัน กว่าบาทเองนะคะเดินทางมาจากเชียงรายเพราะก่อนหน้านี้ไปสอบถามร้านนึงเขาให้เข็มขัดอันนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท แต่ลูกค้าท่านนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต้องได้มากกว่านี้ดิเท่าที่ไปดูหลายๆเจ้ามันมันแบบในคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ราคาเยอะนะยิ่งเอาไปหลอมยิ่งได้เยอะนะไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจมาที่ร้านไทยมาวินเนี่ยแหละค่ะโดยมาจากเชียงรายเลยเข็มขัดนาคเนี่ยน้ำหนักเอามาชั่งดูอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าหก ซึ่งในคลิปค่ะช่างเองเนี่ยก็มีการนำไปหลอมตามกระบวนการนะคะ โดยทางร้านเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าอยากจะตั้งใจทำทุกคอนเทนต์นี่แหละก็คือเหมือนว่าทำทุกคลิปนะคะเพื่ออยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะลูกค้าอย่างเงี้ยโดนกดราคามาแบบเนี้ยบางทีมันไม่แฟร์กับลูกค้าเขานะคะถ้ายังเป็นแบบเดิมๆเนี่ยยังมีการกดลูกค้าเรื่อยๆต่อไปร้านคุณเนี่ยจะมีผลกระทบแน่นอนเพราะทุกวันนี้ร้านก็เกิดขึ้นหลายจังหวัดแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ได้มีร้านเดียวแล้วถ้าต่อไปเกิดร้านอย่างผมเนี่ยขึ้นเยอะๆถ้าแบบเริ่มคนเริ่มศึกษาเริ่มรู้จักวิธีการหลอมทองเยอะๆแบบเนี้ย คือเขาก็บอกว่าผมอาจจะแบบผมมองว่าคุณอาจจะดับก็ได้ถ้ามันคุณกดราคาทองเขาขนาดนี้นะคะไม่ได้เอามาหลอมอะไรประเมินด้วยสายตาอย่างเงี้ยให้เขาแค่เนี้ยกดราคาคุณอาจจะได้แค่ขายแล้วไม่ได้ซื้อคืนแล้วต่อไปคนที่ทำแบบผมเนี่ยเขาอาจจะทำทองรูปพรรณขายเองก็ได้ถึงตอนนั้นเนี่ยคุณอาจจะเดือดร้อนเตือนด้วยความไม่หวังดี ซึ่งแน่นอนเขาว่าเขาก็มีการแบบ อธิบายนะคะพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นลูกค้าถึงขนาดยอมลงทุนมาเจ็ดร้อยกว่ากิโลเขาโกรธมากโหกล้าให้ได้ไง สองพันสามร้อย จริงๆเขาหวังว่าจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำปรากฏว่าผลที่หลอมออกมาค่ะนาคเส้นนี้เอามาหลอมแล้วได้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มีเงินผสมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทองแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหลังจากที่หลอมอยู่หลังจากที่หลอมเรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ก็จะได้อยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท เงินที่ลูกค้าจะต้องได้เนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้นจากตอนแรกที่บอกนะคะร้านทองให้ สองพันสามร้อย บาทตอนนี้พอหลอมออกมา หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทซึ่งถือว่าราคาเนี้ยคุณผู้ชมโอ้มันอย่างนี้เลยนะคะมันคนละเรื่องกันเลยถือว่าราคาที่ได้เนี่ยคุ้มค่ามากๆกับการเดินทางมันได้มากกว่าที่คิดจริงๆคุณผู้ชมนี่ถ้าตัดสินใจแบบรีบใช้เงินอ่ะโอ้ย สองพันสามร้อย อ่ะขายขายขายก็ได้โอ้ยร้านทองนี่ได้กำไรเลยนะคะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแน่นอนว่ามีคนเข้ามารับชมมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้ง แล้วมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากถึงถึงขนาดที่บางคนเนี่ยคุณผู้ชมแซวเลยนะว่า พี่แกกัดฟันเลยฮ่าฮ่าน่าจะแค้นโอ้แกกัดฟันจริงค่ะเหมือนแบบโกรธมากนะคะว่าทำไมกล้าให้ราคานี้แต่พอมาเจอร้านนี้ใจชื้นค่ะโอ้โหได้เยอะนะคะบางคนบอกว่าไอ้คนที่บอกว่าหัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมาดูนี่นะเออบางคนก็บอกร้านเนี้ยเขาหักเปอร์เซ็นต์เยอะหรือเปล่าหลอมนู่นหลอมนี่ร้านทองเชียงรายนู่นน่ะแถวไหนไม่รู้อ่ะหักไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุดยอดเลยค่ะบางคนก็บอกว่าจาก สองพันสามร้อย น่ะไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โคตรสุดถ้าไม่มีเพจแบบเนี้ยร้านทองรับซื้อนี่คือรวยสบายเลยจาก สองพันสามร้อย กลายมาเป็นแสนกว่าบางคนก็บอกเมื่อ สองพันสามร้อย นี่กะจะกินนิ่มๆเลยเหรอเอาเปรียบกันเกินไปไหมเอาจริงร้านทองโคตรเอาเปรียบเป็นผมเนี่ยผมก็มาที่นี่ งานนี้หลายคนก็เห็นใจค่ะว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงตัดสินใจมาที่ร้านแห่งนี้นะคะเพราะว่าการหลอมออกมาเนี่ยพอมันชั่งเป็นน้ำหนักได้เงินเยอะกว่าขายเป็นเส้นด้วยซ้ำไอการขายเป็นเส้นไม่รู้เขาประเมินยังไงนะอาจจะประเมินด้วยตาเปล่าแบบอืมมันไม่มีมูลค่าอะไรหรอกอ่ะสัก สองพันสามร้อย แล้วกันอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าเอามาร้านที่ เขาหลอมทองจริงๆหรือเขาดูไปหรือเขามีการชั่งน้ำหนักเอามาแบบว่าเอามาหลอมเอามาทำตามกระบวนการวิธีเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักเนี่ยมันแทบไม่หายเลยนะคะแล้วไม่พอเนี่ยใครจะไปคิดว่าเส้นไอ้เขาเรียกว่าเข็มขัดนาคเนาะเข็มขัดนาคเส้นเนี้ยทองมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผลออกมาปรากฏว่าราคาเนี่ยมันสูงกว่าเอาไปขายเป็นเส้นตั้งเยอะถือว่ามาครั้งนี้คุ้มจริงๆค่ะ
ขัดหน้าเส้นนี้นะครับไปลองไปขายอยู่ที่ร้านได้ สองพันสามร้อย นะครับผมอยากจะเตือนคุณนะครับตอนนี้คุณอาจยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเมื่อใดมีร้านอย่างผมเกิดขึ้นทุกจังหวัดถึงตอนนั้นคุณได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัยแบบนี้นะครับเขายอมเดินทางจากเชียงรายเพื่อมาขายนาคแค่นี้ครับเพราะว่าราคาที่ได้มันไม่สมกับที่ควรจะได้ครับเราไปลองพร้อมเลยครับจาก สองพันสามร้อย จะกลายเป็น หนึ่งแสนสี่ หมื่นแปดพัน หรือเปล่าครับผมพูดเพื่อจะกระแทกและตั้งใจทำทุกคอนเทนต์นะครับเพราะว่าผมอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงครับอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงครับถ้าคุณยังเป็นเดิมๆกดลูกค้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปร้านคุณมีผลกระทบแน่นอนครับเพราะทุกวันนี้ร้านก็เกิดขึ้นหลายจังหวัดนะครับหลายจังหวัดนะครับแล้วก็แต่ละจังหวัดไม่ใช่มีแค่ร้านเดียวครับ ผมยกตัวอย่างง่ายนะครับขนาดร้านทองคุณหนึ่งอำเภอยังมีตั้งห้าหกร้านครับแล้วถ้าต่อไปเกิดร้านอย่างผมขึ้นเยอะๆนะครับผมว่าคุณอาจจะดับได้นะครับคุณอาจจะดับได้นะครับคุณอาจจะได้แค่ขายแล้วก็ไม่ได้ซื้อคืนนะครับ คุณอาจจะได้แค่ขายแล้วไม่ได้ซื้อคืนนะครับแล้วต่อไปลามไปเรื่อยๆครับคนที่ทำแบบนี้หรือว่าเป็นช่างของผมเขาอาจจะทำทองรูปพรรณขายเองก็ได้ครับและเปอร์เซ็นต์ให้แน่นอนครับซื้อคืนให้แน่นอนครับถึงตอนนั้นคุณอาจจะเดือดร้อนแบบสุดๆก็เป็นไปได้นะครับเตือนด้วยความไม่หวังดีครับเตือนด้วยความไม่หวังดีครับ การหลอมหน้าแบบนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงได้ราคาเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะเราเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วคำนวณตามเปอร์เซ็นต์ที่เหลือให้คุณนะครับถ้าหน้าของคุณมีเปอร์เซ็นต์ทองเยอะคุณก็ได้ราคาดีครับการคำนวณของเรานะครับก็ง่ายๆครับคุณนำราคาทองคำแท่งตั้งครับ เดี๋ยวมาคุยต่อครับปล่อยน้องหลอมสักพักครับ คราวนี้เราจะพาคุณมาดูฝ้านาคนะครับเรามาดูฝ้านาคครับก่อนที่จะอธิบายต่อไปครับปล่อยเลยน้องปล่อยเลย เรียบร้อยครับแบบนี้เรียกว่าฝ้านาคครับถ้าหลอมแล้วเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่จะเป็นนาคสูงครับคำว่านาคนะครับไม่มีแร่ธรรมชาติเกิดจากการนำทองแดงมาผสมกับทองนะครับส่วนจะผสมทองกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้แล้วแต่คนทำนะครับมันก็จะมีผสมส่วนผสมหลักๆคือทองแดงแล้วก็เงินแล้วก็ทองสามตัวนี้ครับนาคไม่มีแร่ธรรมชาตินะครับวิธีคิดการคำนวณราคาทองครับถ้าคุณอยากรู้ว่าร้านที่คุณจะไปขายเขาจริงใจคุณหรือเปล่าบอกว่าไม่หักแล้วแอบหักหรือเปล่าครับวิธีคิดง่ายมากครับวิธีคิดง่ายมากเลยครับคุณแค่เอาราคาทองคำแท่งตั้งนะครับทองคำแท่งแต่ละวันแต่เวลาตั้งนะครับแล้วคุณก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เขาเช็คได้ครับแล้วมันจะออกมาเป็นต่อบาทครับต่อบาทได้บาทเท่าไหร่แล้วคุณก็มาหารด้วย สิบห้าจุดสองสี่ ครับแล้วคุณก็เอา ที่ได้นะครับราคาที่ได้ไปคูณด้วยน้ำหนักทองคุณว่ามีกี่กรัมครับถ้าเขาไม่หักคุณเลยนะครับคุณต้องได้ราคาที่คุณคูณได้ครับถ้าน้อยกว่านี้นั่นแสดงว่าเขาแอบหักคุณนะครับแต่เขาทำคอนเทนต์ว่าไม่หักแต่แอบหักครับทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับมีหลายคนชอบมา ฝากร้านและชอบมาโชว์ร้านนู้นร้านนี้ครับก็เลยขอสักหน่อยครับถ้าคิดแบบผมแล้วได้เท่าที่ผมก่อนที่ผมจะหักนั่นแสดงว่าร้านนี้เขาไม่หักจริงนะครับถ้าคุณดูคอนเทนต์นะครับแต่ถ้าคิดแล้วได้น้อยกว่าที่ผมบอกนั่นแสดงว่าเขาแอบหักคุณนะครับแล้วคุณไม่รู้เขาไม่หักให้เห็นครับหลายคนชอบว่าผมหักนู่นหักนี่ครับผมแสดงว่าผมหักผมแสดงให้เห็นคุณเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาหักหรือเปล่าก็ลองคำนวณตามที่ผมบอกนะครับถ้าเขาแอบหักขนาดออกสื่อยังแอบหักแล้วถ้าหลังร้านมันจะเหลือเลยครับขอพูดสักหน่อยครับ ดูจากสีแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่น่าขึ้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับ คุณนับก่อนนะครับผมจะบอกยอดครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยอดทั้งหมดครับเดี๋ยวขอสรุปราคาสักหน่อยนะครับโอเคครับ เรามาสรุปราคาไปพร้อมครับสำหรับนาคเส้นนี้หลอมแล้วเช็คได้ สามสิบห้าจุดสองสี่ มีเงินผสมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทองแดงผสมอยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมากนาคเขาจะเอาทองแดงผสมเยอะกว่าทองนะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ได้กำละ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทยอดรวมคือ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดสิบสาม บาทหักผมแล้วเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทถ้าคุณดูเงินที่เหลือสามารถเดินทางมาหาผมได้เลยครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านไทยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองครับเราจะถามความรู้สึกของ เอฟ ซี สักหน่อยครับคุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเอ่อดีใจมากๆครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับแค่นี้ก็พอแล้วครับให้ออกหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ